สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทร ช่างโรงงานบ้านๆนะครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา แชร์ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับแอร์รถยนต์ที่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ว่า วิธีป้องกันนะครับ ไม่ใช่วิธีแก้ไข เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ มาดูระบบแอร์ของรถยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นของ D-Max นะครับ D-Max Isuzu D-Max All New ปี สองพันสิบห้า นะครับ ปัญหากลิ่นอับนะครับ หลายท่าน ที่ซื้อรถใหม่มาแล้วก็ชอบจอดนะครับ จะเป็นนะครับ เหมือนอย่างผมนะครับ อันนี้ก็คือประสบการณ์จริงนะครับ ที่ผมเจอมานะครับ เดี๋ยวมารู้เกี่ยวกับระบบตัว control ของแอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ ปล่อยให้ลม ไม่ใช่นะครับ คือคือลมด้านในนะครับ มันจะหมุน flow อยู่ในห้องห้องโดยสารของเรานะครับ แต่ถ้าเราดึงตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ก็คือลมจากด้านนอกนะครับ จากด้านนอก มันจะวิ่งเข้ามานะครับ วิ่งเข้ามา หรือถ้าข้างนอกมีกลิ่นเหม็น ถ้าเราเปิดตัวนี้ เลื่อนมาตัวนี้นะครับ อ่า กลิ่นจะเข้ามานะครับ กลิ่นจะเข้ามาจากด้านนอกนะครับ แล้วก็หนูก็จะเข้ามาหาได้นะครับ ตัวนี้ สังเกตดีๆนะครับ ต้องเลื่อนมาฝั่งนี้นะครับ ถ้าท่านเลื่อนมาฝั่งนี้ ตัว ด้านในนะครับ ตัวด้านในตัวนี้ถอดออกมาจะเป็นบานพับให้อากาศด้านนอกเข้ามา ถ้าเราเปิดตัวนี้นะ หนูจะเข้ามาได้ที่ จุดกรองแอร์เรานะครับ หรือ blower เรานั่นเอง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือพัดลมนะครับ พัดลม ตัวนี้ ถ้าเราหมุนมาตัวนี้นะครับ พัดลมจะโดยตรงหาเราโดยตรงนะครับแต่ถ้าเราหมุนมาอย่างนี้นะครับ พัดลมจะลง ที่เราแล้วก็ที่ขานะครับ ถ้าเราหมุนมาอีกตัวหนึ่งนะครับ พัดลมจะหมุน พัดลมจะพัดที่ขาเรา ที่เท้าเรานะครับ ที่เท้าเราอย่างเดียวนั่นเอง ส่วนมากผมก็ใช้แค่ตัวอย่างเดียวนะครับ พัดลมเป่าที่ตัว ตัวนี้นะครับ อีกตัวนี้นะครับ เป็นพัดลม blower นะครับ ตัวปรับระดับนะครับ ตัวปรับระดับมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ตามเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ ตั้งแต่ ความเร็ว ต่ำสุดจนถึงมากสุดครับ ความแรงครับ ตัวนี้ก็คือตัวปรับอุณหภูมินั่นเองครับ ตั้งแต่ ถ้าเราปรับเพิ่มมากขึ้น อุณหภูมิก็ จะเย็นนะครับ อุณหภูมิจะเย็น ทำให้เราหนาวนั่นเอง ก็คืออุณหภูมิมันจะลดลงนะครับ ถ้าเราเปิดระดับน้อย มันก็จะร้อนหน่อยครับ อุณหภูมิจะสูงนั่นเองครับ โอเค มาดูเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ปัญหาที่ มีกลิ่นอับก็คือ เราเวลาเราจอดรถนะครับ เวลาเราจอดรถแล้วทีนี้ เรา เราไม่เปิดพัดลมตัวนี้ ให้เดน ให้มันเป่าออกกันนะครับ ถ้ารถจอดไว้นานๆนะครับ เราขี่ไว้แล้วก็จอด ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ จะมีกลิ่นเหม็นทันทีนะครับ กลิ่นอับทันที เพราะว่า ก่อนที่เราจะจอดถึงที่พักสัก สามกิโล ผมแนะนำให้ปิดสวิตช์ตัวนี้นะ ปิดสวิตช์ตัวนี้มาเลย สวิตช์ตัวอุณหภูมินะครับ แล้วก็เปิด ตัวพัดลมตัวนี้นะครับ มาถึง ตัวมากสุดนะครับ ให้มันแรงมากสุด เพื่อจะให้ พัดลมเป่าอากาศนะครับ เป่าตัว ความเย็นนะครับ ที่มัน กลั่นเป็นน้ำอยู่นะครับ เป็นน้ำเป็นไออยู่นะ ให้มันเป่าออกให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าเป่าออกไม่หมดนะ มันจะเกิด กลิ่นอับนั่นเอง ผมแนะนำเลยถ้าใครขับรถแล้วก็ สายจอดนั่นเอง เหมือนผมสายจอดไม่ค่อยขับนะครับ ขับวันหนึ่งแล้วหยุดสักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยกลิ่นอับจะออกทันที แนะนำว่าให้ปิดตัวนี้มานะ ปิดตัวนี้มาแล้วก็เปิดตัวนี้ ก่อนจะถึงที่เราจอดรถสักสามกิโลให้ ให้เปิดมาเลยครับ เปิดมาแล้วก็เราเปิดกระจกก็ได้ครับ กระจกด้านข้างนะครับ เปิดเพื่อให้อากาศด้านนอกเข้ามาครับไล่อากาศ เราก็จะไม่มีกลิ่นอับนะครับ ถ้ากลิ่นอับ มันมีแล้วมันแก้ปัญหายากครับ ที่ผมมาแนะนำก็คือ ประสบการณ์โดยตรง ที่ทำให้เกิดกลิ่นอับนะ แล้วแก้ยากมากนะครับ ทั้งเปลี่ยนกรองล้างแอร์ก็ไม่หาย ตัวนี้ ถ้าใครมีรถใหม่หรือยังไม่เกิดปัญหาผมแนะนำเลย ให้เปิดตัวนี้นะครับ ตอนที่ผมซื้อรถมาใหม่ๆนะ เวลาผมจอด ผมก็ จะไม่ปิดตัวนี้นะ ผมจะผมจะไม่ปิดตัวนี้ เฉพาะปิดเฉพาะตัวนี้นะ ก็คือตั้งแต่ออกรถมาเมื่อเก้าปีที่แล้วนะ ตัวนี้ ผมจะ ตัวนี้จะค้างไว้แล้วก็ตัวนี้จะปิดเฉพาะตัวนี้ มันก็เลยส่งผลระยะยาวให้ผม เกิดกลิ่นอับนั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ